สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาดู เอ่อพวก พวกไอ้ หน่อนะครับที่ ที่ได้ยกยอดไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลือหน่อ เกิดขึ้นมานะครับ เรามาดูว่าอย่างเช่นต้นเนี้ย หน่อที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ หน่อหน่อที่มีเนี่ยแล้วก็มีตาเนี่ย มันจะทำให้ เอ่อมีตาหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ต้นเพิ่ม ขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ สมมติเราดูที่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  ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เอ่อที่แน่ๆเห็นแล้วมีคือมีตอนนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่อนะครับ หนึ่งหน่อ แล้วก็ หน่อนี้สองหน่อนะครับ แล้วก็ เอ่อ สองหน่ออันนี้ดูก่อนว่าเมื่อมันจะขึ้นไหมนะครับสองหน่อ เดี๋ยวลองหมุนไปข้างๆ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นตานะครับ แต่ไม่รู้จะจะดันออกมาได้ไหมนะครับ ฝั่งนี้อีก นะครับนี่ก็มีตาอีก ด้านล่างด้านล่างนี่ก็ใช่ ด้านล่างนี่ก็ใช่ นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเอ่อ เวลายกยอดไปเนี่ย โอกาสที่จะเกิด การเจริญเติบโตของของตา เป็นต้นขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีจำนวนมากอยู่ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะครับของของตอนนั้นๆว่า จะสามารถ ดันขึ้นมาเป็น เป็น เป็นเป็นหน่อที่ แตกใบได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับอันนี้ต้องลุ้นต่อไป ลุ้นต่อไปนะครับ ปกติพวกนี้ผมก็จะให้ไอตัว สารยูกินะครับซึ่งซึ่งก็จะให้ให้มัน ลักษณะการ เพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มความอะไรฮะ คือปกติตัวสารยูกิเนี่ยมันจะช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็กำจัดเชื้อรา นะครับ เ เพราะฉะนั้นมันก็จะ ทำให้เราเนี่ยวางใจในเรื่องของเชื้อเชื้อโรคที่จะเข้าไปที่หน่อของเราได้ นะครับอย่างน้อยๆก็ตรงแผลนี้แหละนะที่เราจะมั่นใจว่า จะไม่มี เชื้อลงไปได้เพราะว่าเราได้ให้สารยูกิซึ่งป้องกันนะถ้ามีเชื้อก็จะกำจัดถ้าไม่มีก็จะป้องกันนะครับ ส่วนบริเวณด้านรอบด้านรอบด้านนี้ก็ได้ให้ให้ปุ๋ย นะครับทางราก ไปแล้วนะครับ อันนี้คือกระถางนี้นะครับ เป็น บุษราคัมเหลืองนะครับ บุษราคัมเหลือง ครับเดี๋ยวยกออกไปก่อนแล้วดูกระถางต่อไป ต่อมามาดูอีกกระถางนะครับ อันนี้จะเป็นบุตรเหลืองนะครับ บุตรเหลือง ซึ่งต้นไม่ได้ใหญ่ ต้นไม่ได้ใหญ่ แต่ว่า เออต้นไม่ใหญ่แต่ว่าเขาเขายกยอด <laughs> คนขายเขายกยอด แล้วก็ก็ถามขายตัว ตัวตัวต้นมัน ผมก็เลยเอฟไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอามาเล่นเนี่ยเอามาเอามารูมาเล่นมาศึกษาครับ เดี๋ยวมาขยายดู เดี๋ยวขยับนิดนึง ก็เอฟมานะครับ เพราะมันมันเล็กอยู่แต่ว่าก็ถือว่าเอามาเอามาเรียนรู้เอา นะครับ งั้นตอนนี้ ก็จะเห็นว่ามีสองต้นละ แล้วก็จะมีอีก อีก อีกมีตาหน่ออีกแหละว่าจะจะเกิดไม่เกิดยังไงนะครับ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการให้ ให้สารอาหารมันว่ามันสามารถที่จะ ดันออกมาได้แค่ไหน นะครับ ก็ ก็เป็นวิธีหนึ่งขยายขยายตัวจำนวน ของพืชนะครับ แบบยกยอดแล้วก็เล่นเล่นเล่นต่อไปเล่นเล่นต่อมันนะครับ เล่นต่อมัน กระถางต่อมาอันนี้เป็นอะไร ที่เห็นขาวๆเนี่ยมันเป็น เป็นสารยูกินะครับ มันไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อรานะครับ มาดูว่าเป็นอะไรนะครับ ก็มีกี่หน่อ ต้นนี้เอ่อเป็น เป็นเสน่ห์ จันทร์ นะครับ แดง ด่าง มิ้นท์นะครับ เป็นหน่อของเขา นะก็ก็เลย เอ่อ F F ในส่วนของ ของตอมานะครับ ทีนี้ที่เห็นเห็นตอนนี้มันแทงขึ้นมา สาม สาม สามต้นแล้วนะครับ สามต้นแล้ว สามต้น ก็คือนี่คือต้นนี้คือต้นที่หนึ่ง นี่คือต้นที่หนึ่ง นะครับ ต่อมานี้ก็จะเป็น ต้นที่สอง อันนี้ผมวางวางก่อนจะได้จะได้จัดการง่าย ครับ อันนี้คือต้นที่สอง ต้นที่สอง ต่อมาด้านนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สาม กำลังใกล้แทงใบละ นะแต่ก็มีอีกอีกหน่อหนึ่งซึ่งไม่รู้จะสามารถดันมาได้ไหม นะครับก็คือคือคือหน่อนี้ นะครับก็ เอาว่านับเป็นแค่แค่สามต้นก็พอ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาเรา เรามีการยกยอดเนี่ย มันก็จะได้ต้นเพิ่มขึ้นมา กรณีที่เง่าไม่ยาวมาก นะครับเง่าไม่ยาวมาก ซึ่งอย่างยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเก็บต้นนี้ก่อนนะเอาต้นนี้มาให้ดู ต้นนี้เป็นอะไรนะครับต้นนี้ก็คือ เดี๋ยวดูดูลักษณะของของลำเขาก่อน อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นว่า เออเขามี มีเง่านะครับมีเง่าเก่าอยู่แล้วเดี๋ยวดูเง่าเก่าเขา เห็นไหมครับอันนี้คือเง่า อันนี้คือคือเง่าเนาะเง่า แล้วก็รากลอยอยู่ตรงนี้งั้นเราสามารถที่จะตัดนะครับโดยพยายามรักษารากให้ได้มากที่สุด แล้วงัดออกไป แล้วก็ไปปลูกได้นะครับ แล้วก็รอให้ ให้ตัวตอเนี่ย แทง แทงตาหน่อขึ้นมาใหม่นะเห็นดำๆนี้เราก็ต้องสงสัยแล้วมันเสียหรือเปล่าจับดู ครับถ้ามันเสียมันก็จะไม่เกิด นะ เดี๋ยวลองดูก่อน โอเคไม่ไม่ได้เป็นไรนะครับ ทีนี้อันนี้คือต้นของอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ขยายภาพให้ดูเอ่อย่อภาพให้ดู นี่ก็คือต้นของ เอ่อ หมุนทีหนึ่งด้านนี้จะชัด นะครับ มันก็คือต้นของ เอ่อ เสน่ห์จันทร์ นะครับ เอ่อเขาเรียกมิ้นด่างชมพูนะครับมิ้นด่างชมพู นะครับอันนี้คือด่างนะครับด่าง ส่วน ใบที่เป็นมิ้นมิ้นก็ต้องหาเอานะครับ เห็นมิ้นไหมเดี๋ยวจะดูก่อนเห็นมิ้นไหม จะไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่ามีมิ้นมิ้นแทรกอยู่ อ่าเห็นเห็นจางๆเนาะ ก็คือเป็น เป็นไอ้ มิ้นด่างชมพู ขาวๆนี่ก็เป็นสารยูกินะครับเพราะว่าเราสามารถพ่นทางใบ ป้องกันเชื้อ เชื้อราได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นต้นนี้ จริงๆก็สามารถสาธิตให้ดูได้เลย เดี๋ยวผมดูความพร้อมก่อน งั้นเดี๋ยวจะ ตัดจัดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาอุปกรณ์มา ก็คือจะเอาเข้าด้านนี้แหละแล้วจะงัดให้มันหัก นะครับจะเข้าด้านนี้แหละ ด้านนี้ด้านนี้มีมี มีช่องทางในการเข้าทำนะครับ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะ เอามีดเนี่ยกดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็งัดออกมานะครับ เดี๋ยวมาสักครู่ครับ ตอนนี้ก็ได้มีดมาแล้วนะครับมีดมาแล้วแล้วก็ เราก็จะ ล้างมีดด้วยน้ำยากันเชื้อแล้วก็ล้างต้นด้วยนะครับล้างล้างลำต้นด้วย เดี๋ยวเราจะ ทำการ ปักมีดเพื่อจะแยก นะครับปักมีดเพื่อจะแยก เพื่อจะเอา เอาต้นไปปลูกแล้วก็เอาหน่อที่ได้เนี่ย เอาหน่อ นะครับ ไปให้มันแตกตาหน่อขึ้นมาใหม่ นะครับก็จะกดเข้าไปธรรมดานี่แหละครับ ใส่สารยูกินะครับป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้า ทีนี้รากบางตัวเนี่ยมันเกาะมันเกาะกับกับกับตอกับนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อเดี๋ยวเราก็จะได้ต้น นะครับ ก็คือต้นนี้ ต้นนี้นะครับแล้วก็ต้นนี้ เดี๋ยวขยายให้ดู นะครับ เท่ากับว่าเราก็จะได้เอาต้นนี้ ต้นที่เป็นบุตร มิ้นด่างชมพูเนี่ย นี่เขาเรียกว่ายกยอดนะครับเอายอดไปปลูก นะครับ ผมจะใช้วิธีแช่ สารยูกิก่อน นะฮะแล้วก็ค่อยเอาไปปลูกในครั้งต่อไป อาจจะแช่สักหนึ่งคืนแล้ว เราให้ให้แผลเขาเรียบร้อยดีแล้วค่อยที่จะไปปลูกนะครับ เพราะตัว ตัวสารยูกินี่เราสามารถใช้งานได้นะครับก็คือแช่ได้เลยนะครับ งั้นขอจบคลิปนี้ นะครับด้วย ภาพนี้ ก็ฝาก กดติดตามนะครับท่านไหนที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะมีประโยชน์คือช่วยในการมองเห็นนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ ชมช่อง YukiTopku นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ